สวัสดีครับวันนี้อานันท์ชัย โซล่าเซลมาติดตั้ง ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ปั้มสูบน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ที่ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับ มาดูระบบนะครับ เดี๋ยวดู ครับติดตั้ง5แผงนะครับ ตรงนี้เป็น สวนมะนาวนะฮะ เนื้อที่ประมาณ3 ไร่นะครับ สวยงามมากเลยฮะ นี่ครับ แผงโซล่านะฮะ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ตรงนี้จะเป็นกล่อง ตู้ control นะครับ นี่โครงสร้างแผงนะครับ ตัวนี้เป็น3แรง2นิ้วนะครับเข้าออก ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะฮะ แดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำกันนะครับว่า น้ำ แดดไม่มีน้ำไหลแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูตรงปั๊มก่อนนะครับ นี่เป็นสระน้ำนะฮะ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่ช่างนะครับ ทีมงานช่างนะครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะฮะ ต้องดูน้ำครับแดดไม่ค่อยมี
ไฟ สายพวกนี้เหมือนกันแหละ
ครับ
ไฟธรรมดาไอ้ไฟที่จะเดินมา
นี่แดดไม่มีนะครับ แดดไม่มีฮะเมฆบังแทบสนิทเลยฮะ แต่น้ำถือว่าแรงนะครับนี่3แรงนะครับ2นิ้วเข้าออกนะฮะ อุ้ย ถือว่าน้ำออกแรงนะครับ เพราะแดดไม่มีเลยน้ำออกเต็มท่อเลยนะครับ แต่นี้ไม่มีแดดเลยนะครับถ้ามีแดดน้ำจะแรงกว่านี้มากนะฮะ ดูแสงแดดนะครับ กล้องจับได้ครับตะวันไม่เห็นเลยเห็นแสงนิดเดียวเองครับ แต่น้ำออกเยอะมากนะฮะ อันนี้เอาออกมาก่อนครับเดี๋ยวเราจะลองเทสตอน ดูน้ำเต็มกระบอกเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแสงไม่มีแดดนะฮะ